สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครนายก กับภารกิจที่สำคัญในการพัฒนาทุนชุมชน โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างทุนชุมชนให้มีประสิทธิภาพและมีธรรมาภิบาล ภายใต้แนวคิด กองทุนชุมชน เป็นแหล่งทุนที่เกิดจากการบริหารจัดการโดยคนในชุมชน สามารถส่งเสริมและสนับสนุนการประกอบอาชีพของคนในชุมชนให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ชุมชนพึ่งตนเองได้ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับสวัสดีครับผมเศรษฐชัยยุทธเศรษฐศิริครับพัฒนาการจังหวัดนครนายกครับก็ขอนำเรียนเกี่ยวกับบทบาทและภารกิจสำคัญของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด นครนายกในปีงบประมาณ 2564 นะครับซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครนายกก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักนะครับในการขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์นะครับที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือในการส่งเสริมนะครับแล้วก็สนับสนุนการใช้และการสวมใส่ผ้าไทยนะครับรวมถึงโครงการโคกหนองนานะครับตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนการส่งเสริมการสร้างความเข้มแข็งของกองทุนชุมชนรวมถึงการแก้ไขปัญหาความยากจนแล้วก็ในเรื่องของการทำงานสนับสนุนนโยบายสำคัญของจังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจสำคัญนะครับซึ่งภารกิจทั้งหมดนะครับจะทำให้บรรลุเป้าหมายนะครับโดยทีมงานทั้งหมดของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาเป็นเครื่องมือนะครับในการส่งเสริมและพัฒนาการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนนะครับก่อให้เกิดชุมชนเกื้อกูลเพิ่มพูนสามัคคีวิถีพอเพียงนะครับผลสำเร็จของการขับเคลื่อนงานที่เป็นรูปธรรมนะครับสามารถเป็นต้นแบบของจังหวัดได้ก็ได้แก่การบริหารจัดการหนี้ของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านน้ำซับหมู่ที่ 9 ตำบลศรีกลางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับซึ่งเป็นกองทุนที่ได้รับการคัดเลือกนะครับจากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับให้เป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนสู่การเป็นต้นแบบการบริหารจัดการหนี้นะครับระดับกรมประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับผลงานโดดเด่นคือเป็นแกนหลักนะครับในการเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาหนี้นะครับหลายสัญญาของสมาชิกด้วยกระบวนการบริหารจัดการหนี้ไปสู่1ครัวเรือน1สัญญาด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำสู่การลดหนี้และปลดหนี้แก้ไขปัญหาความยากจนได้อย่างยั่งยืนพร้อมเป็นตัวแทนด้านการบริหารจัดการหนี้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการหนี้อย่างยั่งยืน
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านน้ำซับ จัดตั้งเป็นสถาบันการจัดการเงินทุนเมื่อ พ.ศ. 2555 ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนในปี พ.ศ. 2560 โดยมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นแกนหลักในการพัฒนาหมู่บ้าน และมีกลุ่มกองทุนในหมู่บ้านเข้ามาเป็นสมาชิกของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนจำนวน 7 กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มเลี้ยงไก่บ้านและไก่ชน กลุ่มทอพรมอเนกประสงค์ และกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ โดยมีการบริหารจัดการภายใต้แนวคิดที่ว่า ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านน้ำซับ ไม่มีหนี้เน่า ไม่มีหนี้เสีย
สวัสดีค่ะ ดิฉันสมทรงพิกุลทอง ประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านน้ำซับ หมู่ที่ 9 ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก จุดเริ่มต้นของการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านน้ำซับนะคะ เริ่มต้นมาจากการรวมตัวของกลุ่มใหญ่ๆในหมู่บ้าน 3 กลุ่ม คือกลุ่มกขคจ กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต คือคณะกรรมการของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเนี่ยมาจากกลุ่มย่อยๆที่เอามารวมเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าครัวเรือนไหนที่เรา พอจะดึงเข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้ได้ ก็คือโครงการ1ครัวเรือน1สัญญา หลังจากที่มี1ครัวเรือน1สัญญาแล้วนะคะ ก็ได้มีกลุ่มเพิ่มขึ้นอีกก็คือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แล้วก็กลุ่มเลี้ยงไก่ กลุ่มทอพรมปุ๋ยอินทรีย์เข้ามาร่วมนะคะ ครั้งแรกเลยมี3 ปัจจุบันนี้มี7 ก็มีหลายครัวเรือนที่ เข้าร่วมโครงการแล้วปลดหนี้ได้ คืออาจจะปลดหนี้ได้ภายใน1ปีหรือ2ปีนะคะ ที่หมู่บ้านเนี้ยเขาจะมีสโลแกนว่าคนหมู่เก้าไม่มีหนี้เน่าไม่มีหนี้นาน เงินทุกตัวเนี่ยพอถึงกำหนดเก็บส่งคืนเงินเนี่ยถ้าเป็นกขคจหรือออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยเราปล่อยกู้ไปเนี่ยในส่วนของคนที่ไม่ได้ทยอยคืนเป็นรายเดือนนะคะ เราจะเก็บแค่วันเดียว เราจะได้ครบหมด เงินล้านเนี่ยเราปล่อยไป2ล้านกว่าบาทเนี่ยเราจะเก็บภายใน2วัน8โมงเช้าคณะกรรมการมาทำงานมานั่งรอเก็บเงินเนี่ย11โมงเนี่ยเราเก็บได้หมดแล้ว ทำหนังสือส่งธนาคารได้ เรียบร้อย นะคะ ตั้งแต่ทำงานมาตั้งแต่ปี 42 ไม่เคยมีปัญหา ความภาคภูมิใจของดิฉันก็คือมีเพื่อนที่มาฝากเงินคุณวิโรจน์พระประเสริฐชัยเขาจะเป็น ผู้พิการด้วยนะคะ มีขาข้างเดียว ขาอีกข้างเป็นขาเทียม เขาก็มายื่นเรื่องว่าเขาอยากจะได้มอเตอร์ไซค์ คือเขามีอาชีพเป็นช่างก่อสร้าง ทางคณะกรรมการก็ประชุมกันแล้วเห็นว่าเขามีระเบียบดี ส่งคืนดี ฝากเงินดี ไม่เคยฝากขาดฝากเลยแม้แต่เดือนเดียว เราก็เลยนำเงินกลุ่มออมทรัพย์เนี่ย ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขาคันหนึ่ง ให้ส่งเดือนละ 2,000 บาท ทางร้านเขาก็มีแถมเป็นแหวนทอง เป็นหมวกกันน็อก เป็นเสื้อแจ็คเก็ตอะไรเงี้ย เราให้เขาหมดเลย แล้วก็รถก็โอนเป็นชื่อเขาเลย แต่มาทำสัญญากับกองทุนค่ะ แล้วก็ ทั้งหมดเลย คิดดอกเบี้ยแค่ 7,000 บาท เราก็ภูมิใจเนาะ ถึงเราไม่ได้อะไรเราก็ไม่ว่าหรอก เราภูมิใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพานิชาวรวัฒน์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ ผู้ใหญ่บ้านอยู่ในกลุ่ม ผักตัดใบค่ะ ประโยชน์ในการเข้าร่วมโครงการ 1. เรารู้หนี้ ของตัวเราเองว่ามีมากน้อยแค่ไหน 2. เราสามารถบริหารการจัดการหนี้ของเรา เราควรจะผ่อนชำระอย่างไร ผ่อนชำระเป็นรายเดือนจากหนี้ที่เยอะก็สามารถลดน้อยลงได้ วันหนึ่งเราก็หมดหนี้ แล้วเงินออมที่เราออมทุกเดือนก็จะกลายเป็นเงินออมที่คงเหลือ โดยที่หนี้สินเราก็หมดไป และมีการต่อยอดของอาชีพ เพราะที่บ้านเป็นอาชีพค้าขาย เราตัดเองขายเอง แล้วหรือว่าเราทำอาหารเราก็จะเอาผักที่เราปลูกเนี่ย เช่นใบชะมวง ชะอม ส่วนใหญ่จะเป็นผักตัดใบค่ะ
ชื่อนายสมชายภาวงศ์เป็นสมาชิกศูนย์จัดการกองทุนชุมชนหมู่บ้านน้ำซับเข้าร่วมโครงการ1ครัวเรือน1สัญญา อาชีพหลักก็คือ ขายของแล้วก็รับส่งนักเรียนเลี้ยงไก่คืออาชีพเสริมเขาจะซื้อข้าวให้ข้าวเปลือกข้าวโพดอาหารอะไรเงี้ย บางทีก็มีไก่ไข่มาให้เลี้ยงให้คนหมู่บ้านมีงานทำ ช่วยให้ประหยัดตังค์ลงแล้วก็มีรายได้เพิ่ม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัชรีวรวัฒน์ ทำอาชีพเขาทำกล้าไม้ คือเหมือนเขาจะมีเงินทุนมาให้เราลงทุนหมุนเวียน เขาก็จะมีแบบเหมือนมีปุ๋ยอินทรีย์ให้ในต้นทุนที่ถูกกว่าของตลาด มันก็เหมือนเราก็กู้ง่ายกว่าที่อื่นนะคะ และดอกเบี้ยก็จะถูกด้วย ถูกกว่าที่เรากู้ที่อื่น พอถึงเวลาผ่อนชำระเราสามารถผ่อนชำระรายเดือนได้ มีมากก็ส่งมาก มีน้อยเราก็ส่งน้อย ทำให้เราแบบมีอาชีพเสริม มีรายได้เพิ่มขึ้น ไม่ต้องมาเครียดกับการที่เราจะต้องผ่อนชำระใช้หนี้
ค่ะชื่อโชติมาทองอ่านนะคะ เป็นกลุ่มอาชีพทอพรมอเนกประสงค์ค่ะ อาชีพหลักพี่เย็บผ้าก็ทำสวน อาชีพเสริมก็เนี่ยเวลาดูทีวีอยู่บ้านพี่ก็ถักผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่เริ่มเลยมันเข้ากลุ่มแม่บ้านนะคะเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเขามาให้คำแนะนำแล้วก็มาถามความต้องการว่าเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยในหมู่บ้านเราอยากได้อาชีพอะไรเสริม เราถนัดทางผ้าอยู่แล้ว เราก็บอกเขาไปความต้องการของเราเขาก็หาวัสดุอุปกรณ์มาให้เรา พี่ว่ามันดีอ่ะ จากเริ่มเลยอ่ะพี่อ่ะหนี้เยอะมากแล้วเขาก็ชวนพี่เข้าโครงการ พี่ก็ได้ทยอยใช้หนี้ เราก็ ไม่อยากมีหนี้เพิ่มแล้วอ่ะเราก็คือหยุดตัวเองที่จะไม่เป็นหนี้ ของพี่ก็เอา3สัญญามารวมกัน แล้วพี่ก็ผ่อนชำระรายเดือนเขาก็จะถามเราว่าเราไหวส่งเดือนละเท่าไหร่ คือไม่ต้องให้เราลำบาก เราไม่ต้องใช้หมดกี่ปีหมดก็ได้แต่ว่าเราไม่เพิ่มไงประโยชน์ที่เราได้ก็คือเรามีอาชีพเสริมเราก็มีรายได้เพิ่มถึงจะไม่มากแต่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอ่ะเราได้ปลดหนี้ของเราไป เหมือนเรามีความหวังว่าเราจะหมดหนี้อ่ะ
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านน้ำซับทำให้ประชาชนในบ้านน้ำซับเกิดความศรัทธา เชื่อมั่นในการบริหารงาน เกิดแรงจูงใจในการเข้ามามีส่วนร่วมในทุกกระบวนการของศูนย์จัดการ ครัวเรือนไม่มีหนี้นอกระบบ เกิดพลังสร้างสรรค์ชุมชนให้น่าอยู่ ด้วยความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข